อบายมุขสุขใจแล้วไปแซบเพราะ พญายมตามไม่ว่าง ว่าเพื่อล้างผลาญ สิ่งแน่ชัดค่าของคนคือผลงานชมเตอตานเราต่อติด เอียดนุ้ยกินนิยาย ชมเตอตานเราต่อติด เอียดนุ้ยกินนิยาย วันนี้แม่หมดนางงดงามนางบากามคนเดียว อ้อน้องบอกว่าเสี้ยวกาสั้น แก้มอารมณ์ขึ้นเส้นแล้วตอนนี้แก้มก็เล่นมัน ว่าสุดจะกลั้นความรู้สึก แล้วไงคือการนอง แกซาเศร้ายาวเสื่อยก็จอบเปลือยกาย ว่าเจ็บพึ่งพ่ายงามบาตา น่าจะลอง บางครั้งนอนกอดข้าข้าวช่วงนี้ว่าเป็นพวมปอง พระผู้ทองอาปาด ยาของดีก็พอสามสามบาว ว่าปีก้ามา แกว่าไหม ไอ้ยา นี่แหละเว่าข้าวตำนองก้อยงามเพราะไม่คนคนงามเพราะแกพา รูปร่างสวยๆอย่างนี้อยากได้สักทีทองชอบชอบ ขี้เหร่ก็ไม่เป็นไรขอเธอเคยใหญ่โอชอบชอบ หากน้องไปนอนกับพี่ทุกสิ่งน้องให้ฟรีโอชอบชอบ <laughs> น้องเปลือยและนอนขาทางรูเหมือนบ่อร้างก็ชอบชอบ น้องอายยามพี่จูบคลำให้เธอนอนคว่ำชอบชอบ นอนคว่ำและเธอโค้งโค้งพี่จูบที่โบงโอชอบชอบ พี่จูบที่โบงตามสูตรเธอตดดังปูดโอด หวัดดีค่ะ ไอเลยจ้าครับ โอ้เป็นหวัดไหมครับ I love you ครับ เอ้ยมาเร่งมึงไม่แก I love you น้องสวยมากเลย นี่แกไหนอะน้องที่นี้ถ้ามาทันค่ะน้องคือนางแม่มดเจ้าของถ้ำ เหรอ ค่ะ โอ้นี่ถ้ามาทันค่ะน้องเจ้าของถ้ำค่ะ โอ้โหโชคดีจังเลยคล้องแล้ววันนี้ไม่ซวย อะไรคล้องคือไม่ซวยอ่ะ เนี่ยพี่แค่มาเอือดซึกๆเลย มารถอะไรมารถเครื่องโลทู่ยังไม่ได้ป้า แล้วรุนเปรตอยู่แกไม่ปะ ที่ปั๊มน้ำมันเขียนว่ารับปะยาง24 ชั่วโมงทำไงคลานเคล้าตั้ง24 ชั่วโมงแน่ นานแรง หิวข้าวจะตายรุนรถเดือดซึกๆเลย เห็นร้านอาหารว่าจะกินข้าวสักหน่อยโอ้ไม่ได้กินเลย ทำไมเขียนว่าร้านอาหารตามสั่ง ไม่รู้เจ้าของร้านอยู่ที่ไหนบ้าต้องตามสั่งอีก โชคดีครับ น้องสวยมากเลยค่ะขอบคุณมากค่ะคือพี่มีเรื่องสำคัญที่จะมาพูดคุยกับเธอพี่ครับ ขอโทษหมิ่นปาก ตามมาท่านครับเพราะฉะนั้นน้องเข้าไปพูดคุยกับนางแม่มด ตามที่ปู่เจ้าบอกมาเรามาทุกทีกันแล้ว พี่ทองมาทางนี้ก่อนครับ สวัสดีน้องจ๋าค่ะ โอ้พี่ตาบอดเลยจ้าใช่ ถ้าดวงตาของพี่สว่างคงจะได้เห็นความสวยของเธอ น้องเจ้าของถ้ำกันมาครั้งนี้มาขอความเมตตาจากน้อง ชาวบ้านเขาเล่าลือกันว่าน้ำนมของเธอใครดื่มกินเข้าไป รักษาโรคภัยไข้เจ็บไม่หายได้ อ๋อพี่อยากจะได้เลยจ้ะจ้ะ น้องจะให้สิ่งนี้พี่ดื่มกินเข้าไปดวงตาต้องสว่างแต่จะต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยนกันบ้าง ต้องการอะไรบอก เสื้อผ้าเอาไหมเอาไหมกับเสื้อผ้าพี่ไปลักง่ายแก่ส่วนจตุจักร ต่อเช้าวันอาทิตย์ครับ ไปลักง่าย วันนั้นกูมาเล่นนั่งบางเขนไปลักได้เสื้อยืดตัวนึง พอป้ามาใส่ไม่โจกไปข้อเปลี่ยนโต๊ะตบแกตายกูไอ้ปอม แกปอมลักเลยอย่างนี้เปลี่ยน อันขนาดว่าเอาโผล่ เพราะฉะนั้นเอาเลยน้องเอาเลยเข้าไปเลย ต้องการหาความสุขกับพี่ตาพี่ตกลงถ้าน้องมีความสุขใจสิ่งที่พี่ต้องการนะ ดีไหมพี่ทองครับดีครับ เหลือหน้าโรงกี่คนคนใจปันไก่หมดสักเดียว เอากันเละ นู่มาแต่บางปลากันยังน้องๆนักศึกษาน้องโบน นู่มากันไล่คนคืนนี้มาจากรามมาจากบางเขนมาตก เพราะฉะนั้นน้องเอาคนกูกัน อ๋อพี่จะต้องให้ความสุขกับเธอแล้วเธอใจสิ่งที่ต้องการค่ะ ตกลงจ้ะมาทางนี้จ้ะ ขึ้นมาบนเตียงแล้วก็ถอดกางเกงออกด้วย อุ้ยผู้ชายอะไรกางเกงในชอบโก โอ้ ถ้ารู้ของกูนะ รอยปีกซาแค่กูโชโกไว้ เบาหน่อยสิ ก็พี่ให้ความสุขกับเธอก็อย่ารีบสิกินข้าวต้มแคบกับลิ้นพร้อมเนี่ย ก็ต้องสร้างบรรยากาศให้มันโรแมนติกคนนอนคุยกันก่อนน้องชอบอะไรไอ้ได้แรงมั้ง บังเลยต้นไม้นี่หมอขึ้นมาทำปี้เลย น้องมีความสุขเลยน้องใจสิ่งที่พี่ต้องการนะ โอ้โหได้เดี๋ยวเลย อุ้ยหนวดแทงแก้ม เกลียดผมโกนไม่ลุ่งตีบกูน ควันไม่มีความไหม้ บังปนนะ โอ้โห ไม่นึกว่าคนสวยรูบงดำปิก โอ้โห พอได้ชมถึงธาตุดินเหมือนเดิมธาตุไฟปกติแต่ธาตุน้ำยับปรือโช งุย ป่าไปตมที่กีต้นไม้ แก้วช่วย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 ไม่รถเร็วไม่รถเร็วช่วย ไปกูจับเร็วกูจับเร็วเอาหนึ่งสองสามเยอะ เฮ้ยใต้แก้วไม่ช่วยไม่รถนั่นขวด โลนังโรตรงนี้แหละทั่วปัดปลื้มนองตรงใดนำนมเมหมดเพราะว่าปู่เจ้าหรือว่าพ่อเต้ากูบอกว่าได้สิ่งนี้เลยเราต้องไปเมืองยักษ์ ไม่รู้เมืองอยู่ไหนไม่รู้แต่กูถือว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นไอ้แก้ว เพราะกูบอกมึงกี่ครั้งกี่คราวว่าคนเราเกิดมาต้องสร้างความดี สร้างความดีเวลาตายแล้วได้ขึ้นวัน คนเราต้องดิ้นรนต้องต่อสู้เกิดมา ตายเดี๋ยวขึ้นวันเล่นไปเปลี่ยวเขาอย่างงามเลย แต่ไม่รู้เลยแม่เต้ากูตายได้ขึ้นวันเว้ย แม่เต้ามึง แกบอกว่าแกอยู่บนวันเย็นมาก้าวควันไหวก็ผ้าผวยสักพื้น ไอ้กูไม่รู้ว่าวันไปต่างไหนคว้าผ้าผวยไปให้แม่เต้า กันแล้วพอดีคืนนั้นลุงตัดยางได้ท่องโกรธคนตก ไปลบคนอยู่ใต้ตุ้นบาน ก็ได้ยินพวกเมียแลกกันว่าน้องคนตกยางไม่ได้ตัดขึ้นวันกันเว้ย กูมานึกในใจว่ากันเขารู้เองวันกุยคว้าผ้าผวยไปให้แม่เต้ากัน วิ่งกลับไปบ้านพอผ้าผวยมาเงียบตั้งพวกตั้งเมีย กวดซ่ามาไม่ทันก็ขึ้นวันเหลวเตนเกือกตังอยู่ รอยกูปีนเล่ เฮ้พวกเมียคนนั้นปล่อยขึ้นวันว่าเขาแกเปลือยตั้งโค กูเพิ่งได้มารู้คนอยู่บนวันเย็นเพราะไรเพราะก็ไม่หนุ่งผ้า มึงไม่ใจรู้ก็ทำอะไรก็ปันดีปันดี เอาเหลนแลกขึ้นวันก็เลี้ยงอาบาท คนสมัยนี้ก็ไม่แรงยากเพราะเด็กมันจำนักหน้าก็แลกใหญ่เด็กเตียวกวางในทิ้งที่ยาบคาย อันน่ะกูอยู่บ้านเมื่อได้วันก่อนหนังสั้นโคมก้อยอยู่ ไอ้บ่าววันมาตึงลุงแมวเครื่องซักผ้าวายเอินพอด กูว่ามีแล้วล่ะเลย มันตามมายีโอเลยกูจีไปแกเมียนางเหลือกซ่านอยู่ เมียกูว่าโดเครื่องซักผ้านางเหลือกซ่านอยู่โด เมียก็โกรธกูแก่ตายกูเรียกก็เครื่องซักผ้า กินข้าวเสร็จอ้วกกำก็นอนล้มป่วยพอกูไปนอนแกอย่าข้าวแกเหรอเว้ยเครื่องซักผ้าเสียวะ เมียว่า กูจริงป้าป่วยมาว่ามันแต่ร่วน คนตกไปแรงก็คลานมากูพี่แก้วขาน้องซ้อมเครื่องซักผ้าแล้วข้าวอะ มึงว่าปรือกูว่าเชื่อใจน้องพี่ซักกับมือแล้ว เลยจากว้าวแล้วบู หยาบไม่ได้ เด็กทุกวันจำนักหน้า วันก่อนกูยืนเหี่ยวลูกถามว่าพ่อของพ่ออะไรอ่ะน่ะดำแท้ กูบอกว่ารถหกล้อไงลูก นะของลูกอะบอกว่าของมึงอะจักรยาน ตีซ้ำกูยกขึ้นเอาแมมดิ้งดิ้งมันว่าพ่อทำอะไรกูว่าพ่อรถหกล้อเข้าอู่สิลูก ก็เลยมันว่าไหนพ่อชิดซ้ายหน่อยลูกจะจอดด้วย ตัวเจ้าวิดีโอแมมมาแล้ว อุ้ยเบาหน่อยสิพี่ หรือ ว่างเล่มั่งเลยตา เปรียบเลยเว้ยเปรียบแล้ว รับรองต้องได้ เดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่มีจริงเดี๋ยวค่อยกูได้เมียสักคนกว่าป้า อียะ เปรียบเลยแก้วตั้มไปเลยพี่มีความสุขมากเลยเดี๋ยวน้องจะให้สิ่งที่พี่ต้องการ มีความสุขมากโอ้ยพี่เบาหน่อยเธอจ๋าพี่มีความสุขมากเลย ไม่ไหวพี่เลย พี่จ๋านี้ไงสิ่งที่ต้องการ ไปนี่ปลื้อแล้วอ่ะบ้า ปลื้อ เดี๋ยวขี้หมูเป้แกมกู กูไม่แก่อ้อนจูบเคยเย่ไม่รู้ก็อืดเข้าในว่าเขาสั่งออกนอก ขาดทุน เรียบไปแล้ว นี่ไงสิ่งที่พี่ต้องการ พี่ดื่มกินเข้าไปแน่นอนและดวงตาของพี่จะต้องสว่าง ฮะ นี่หรือจ๊ะค่ะ เดี๋ยวบอกไปบอกออกพี่แก้วพี่ทองให้เขากลับไป เราจะได้อยู่กันอย่างมีความสุขที่รักเข้าใจไหม ค่ะเดี๋ยวพี่กลับมานะจ๊ะ อ๋อแล้วได้นำดมว่าต้มหวาน ว่าดังตะวิน ว่าได้นำนมสมหวังดังตะวินบอดกินตันใด บอกว่าไม่มองมา โรคร้ายง่ายสิ้นก็หมดไปทุกอย่าง ว่าสิริรางพุทธพอง แล้วดังทองตา ทอง พี่แก้วพี่ทองมาทางนี้ก่อน ทองครับ โอ้เคยวะ ไอ้แก้วมาดีไม่รู้เคยสงสัยทันพีรพันธ์ ขับวันนี้ขับทัน ไม่ใช่ ก็ว่าคุณซี ขอบคุณกับกระทิงได้เร็วกับเดียวยังแต่รีเจนซี่ไม่ได้ที่ครับ ไม่ใช่เว้ย เบอร์ดึกเลี้ยงได้มั้งกับลูกโคฮิวแล้วครับ เกลมาดีไม่รู้ใคร ว่าทานโซ่โซ่ชินนาวอน แต่กูทราทานสุรินทร์พิศสุวรรณ นี่เรารู้ว่าบุรุษมารู้เชื่อว่าทานีไม้กำลังใจดูคือตัวชาว นี่พี่จำผมไม่ได้เหรอนี่ ผมได้บอดเพื่อนของพี่ไง นี่ครับผมได้ดื่มน้ำนมเข้าไปดวงตาสว่างแล้ว และต่อไปผมบอกให้พี่รู้ว่าผมคือรัฐทายาทจากนครอรัญชัย นี่น้องคือควาชายเป็นความจริงแต่เรื่องราวมันเป็นมาไงผมต้องจากนครมาจะเล่าให้ฟังในขณะเดินทาง กูนึกแล้วว่าไม่แก่คุณธรรมดา นี่ควาชาย นางแม่มดมันมีกามารมณ์ที่รุนแรงแก้วเข้าไปจัดการเดี๋ยวพี่ทองไปกับผมก่อน แล้วแม่ผมสักที่ครับ อย่าเอาไว้ตรงมึงกันเป็นเดือนไม่ได้ ไอ้ยามพูดมากเหนื่อยๆตั้งใจจังกว่าถ้าไม่ได้พันนั้นเลยไม่ถึงกรุงเทพปันขวด แต่ว่าถ้าต่อเช้าว่างได้เถียววันกด แก้วเพื่อกูกันไปพี่ทอง พี่ขาทำไมพี่ออกไปนานไปเร็วๆน้องเร็วๆ กูได้ท่วมรอย แม่โอ้ยกลองเดินเดินปบเลดเส้นนึงเอาอย่าแม่พึ่งกือ บืดไม่เห็นเลยพุทธตำนี่บืด พี่จ๋า บืดกันไม่เห็นเว้ย ทำไมพี่ออกไปนานเลยจ๊ะ พี่จ๋า พี่มาแล้ว พี่ไปนานนะพอดีพี่นัวไปตุลาที่ขวังทนนะ เลยจ้าใคร ขึ้นรถเมล์จับไม่ตู้ไว้ไปสายไหนจกพ้นไปออกด้วยสมุทรปราการ เมาแท็กซี่กลับแค่ตาย น้องเมยจะนวดให้หน่อยตรงนี้ขึ้นมานิดเดียวตรงนี้ต่ำลงไป ไอ้ยะก็เปลี่ยนของกูแล้ว หัวคำนวลเลยเนี่ยแข้งเป๊กแล้ว ก็เปลี่ยนป่าด้วยวะ เฮ้ยเดี๋ยวกล้องคุณนี่เหมือนตู้เย็นเลยกล้องคุณยิ่งตรงนี้เหมือนตู้เย็นปึ๊ด แกพี่น้องเนี่ยเหมือนตู้เย็น แล้วคนไม่รู้ว่าใจเหมือนตู้เย็น มีโจงใจเคยกัน <laughs> ว่า มีช่องใส่ไข่กันล่ะ เฮ้ย อ๋อ เอ๊ะมึงเป็นใครใหญ่บ้า กูอยากจะรวยบอดไปไหนฮะไปแต่มันได้ของดีแล้วอยู่ตำเปรตเลย พวกมึงมาหลอกกูนี่เพิ่งรู้ว่าเขาหลอกอีเปรต มึงจะต้องตายเป็นผีอยู่ที่นี่กูจะฟักลูกตามึงกูจะก่อไฟกูจะเผามึงทั้งเป็นคอยดูวานกู กล้องดีมึงไอ้บอดไปเรียบอดได้มาหลอกกูอ่ะ มึงคิดว่ามึงแน่เลยแก้วอ่ะมึงเอาสิ ไอ้แก้ว ไอ้แก้วมึง โอ้ยไอ้แก้วไอ้โอ้เดี๋ยวผมเล่งตายเดียว กูนึกว่าได้แก่น้อยกันเร็วได้เกียนซ่า โอ้ย ไอ้แก้วอุ้ยปล่อย ไอ้ แก้ว แก้ว โอ้ แล่ไร มากินงานนี้กว่าป้า โอ้ยเดี๋ยวก็ลุยมดตั้งมาโป้มาเมียโอ้ย เนี่ยจริงมันช่วยเป็นรูปเป็นตายกูไอ้ นู่นเหลาแก เนี่ย บ้าจริงไอ้แดงไก่ดำมึงหยุดเดี๋ยวนี้ในวัดไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ย อ๋อ มึงไม่ต้องเย้ยกูหรอกไอ้ดำ ไอ้แดงนั้นนะกูเมื่อไหร่ก็ได้ไอ้เปรต อ๋อแล้วไปเอา8 7 4ที่เมืองยักษ์ณตอนนี้ ว่าไปเอาเป็ดกัดซี่ที่เมืองอยากเราเป็นนักผจญภัย พี่น่าว่าใจกล้านะ ยังไม่ถึงกำแพงหินดินเมืองมานตั้งนิทานไว้สักที ว่าขณะที่บุกไพร พอขณะที่บุกไพร ฟ้าหญิงถูกบังคับให้วิวากับขุนพลทรพาน ในเมื่อนายบอดถูกขับไล่ก็ออกจากวังไป แต่คืนนี้ท่านขุนพลเสียความรู้สึกยามดึกคืนนี้ด้วยเหตุผลอะไรติดตามต่อไปครับ
เสียหลายเอ้ยมาชวนน้องไปท่องเที่ยวภูเก็ตน้ำใจงามสวยเสด็จเป็นไข่มุกแห่งอันดามัน หมู่กับพี่ๆสวย